16 พฤษภาคม 2557 ที่ผ่านมา ทางจังหวัดพะเยาได้มีการจัดงานลิ้นจี่ของดีเมืองพะเยา จัดด้วยเทศบาลเมืองพะเยาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดพะเยาให้ดีขึ้น เป็นการขยายตลาดให้กับเกษตรกรชาวสวนลิ้นจี่ ซึ่งในงานมีการนำลิ้นจี่แต่ละพันธุ์มาขายส่วนใหญ่ได้จากอำเภอแม่ใจรวมไปถึงสินค้าภายในจังหวัด
เจ้าปีที่นี่มาจัดที่นี่ขายดีกว่าปีที่แล้วอะเจ้า
ครับแล้วก็คนมาแอวกันแล้วครับ
เจ้าที่นี่ก็แอวกันนักซื้อกันนักเนาะเพราะมันใกล้ที่ขนส่งเป็นขนส่งง่ายอะเจ้า
เพราะว่าปีนี้ลิ้นจี่ออกเยอะเนาะแล้วก็ลิ้นจี่ลูกใหญ่ด้วย แต่ปีก่อนนะไปจัดพุ่นมันบ่มีคนเนาะ ปีนี้มาจัดนี่ก็คือว่าเป็นศูนย์กลางนะครับครับ
แล้วก็ปีนี้คนก็มาแอวนะครับปีนี้ก็ปีแล้ว
นะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้จุดศูนย์กลาง ตารถเนี่ยครับ เพราะว่าเขาไปจัดอย่างปีเขาไปจัดปีไทยกวาดนี่มันจะบ่มีคนไปเอาอ๋อทีนี้คนขึ้นรถขึ้นอย่างเขาซื้อเขาก็ฝากในใกล้เขาซื้อเขาฝากในใกล้ครับ มันจะจุดศูนย์กลางอยู่นี่เนี่ย
แล้วก็ลิ้นจี่ที่เอามาขายนี่มีหลายพันธุ์
มีจะมีหงหวยโอเฮียแล้วก็จักรพรรดิ
นี่ลิ้นจี่เป็นนักเจ้าแต่ว่าราคาตกจ้ะ
มันตกเพราะอย่าง
มันเป็นนักลงไป แต่มันไม่ได้ออกต่างจังหวัดนะเจ้ากุเตียนี่แม่กล้าไปจะขับไปต่างจังหวัดพ่องในปีนี้บ่มีไผเอาไปเนาะก็เลยว่าขายในจังหวัดพะเยามันนักเกินไปเจ้าก็เลยขายถูกกันกิโล20 บาทจ้ะลิ้นจี่นี่จะมีหงหวยแล้วก็โอเฮียจักรพรรดิจ้ะ
ส่วนใหญ่แล้วมาจากพื้นที่ไหนครับ
ลิ้นจี่จากแม่ใจเจ้า
มันถูกกับไม่ได้นัก ราคามันต่ำแต่ได้นัก
มันต่างกับปีแล้วครับ
ยัง ปีแรกเนี่ยมันบ่มีลิ้นจี่ราคามันดี แต่มันไม่ได้ขายนัก มันมีน้อย
แล้วก็คนมาแอวมาซื้อกันนักครับ
คนมาอย่างกับเหมือนเดียวกันอย่างมันปกติ คนเอวเนี่ย
แล้วก็ลิ้นจี่นี่มันมีกี่พันเนี่ยครับ
มันจะมีอยู่ 1 2 3 4 พัน
นับได้ว่าลิ้นจี่ในจังหวัดพะเยาเป็นสินค้าในการเกษตรที่ขึ้นชื่อ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้จะสามารถช่วยเกษตรกรให้มีรายได้ที่ดีขึ้น และสินค้าเหล่านี้กลายเป็นที่ต้องการของตลาดได้มากน้อยแค่ไหนต้องติดตามกันต่อ